ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องมาทำงานญี่ปุ่นผ่านบริษัทจัดหางานครับผม มีคนถามผมเข้ามาว่ามาเฮ็ดงานญี่ปุ่น มาเฮ็ดงานผ่านโครงการอิหยังของรัฐบาล ผมบ่ได้มาผ่านรัฐบาลครับ ผมมาผ่านบริษัทจัดหางานหรือบริษัทเอกชนครับ แต่ว่าก็ผ่านกรมแรงงานไทยเรามาครับผม ครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ครับผม ก็มีคนถามมาว่า อ่า ไปเฮ็ดงานญี่ปุ่นเนี่ย มาโครงการอิหยัง ผมบ่ได้มาโครงการครับ ผมมาบริษัทจัดหางานครับ แต่ว่าก่อนสิบินก็ได้ไปอบรม อ่า อยู่กรมแรงงานครับผม ก็คือมาถูกต้องตามกฎหมายครับ แต่ว่ามาผ่านบริษัทจัดหางานนี่คือค่าคอมมันจะแพงครับ ผมมาค่าคอมนี่แพงครับ ประมาณ เสียค่าใช้จ่ายรวมหมดก็คือทั้งในการเรียนครับ เพราะว่า อ่า เรียนก็สี่เดือนกว่าครับ แล้วก็ค่าตรวจโรค ค่า อ่า เขารวมคือค่าคอม ค่า ค่าเรียน ค่าบิน ค่าหยังของผมก็ประมาณสองแสนกว่าครับ มา แล้วมาแพงแพงจั่งซี้ได้เงินเดือนดีบ่ เงินเดือนของผมบ่ได้ บ่ได้หลายเดะครับ แต่ว่าถามว่ามันคุ้มบ่ คนว่าคุ้มก็คุ้ม คนว่าบ่คุ้มก็บ่คุ้ม แต่ตัวผมก็ว่ามันก็ได้น้อยครับ มันก็บ่คุ้ม เพราะว่าเรามาแพงแทนที่เราจะได้เงินเดือนหลายก็บ่ได้หลายครับ แต่ว่างานของผมที่เฮ็ดน่ะ ผมเฮ็ดงานโรงงานครับ เกี่ยวกับ อ่า ตู้ควบคุมไฟฟ้าครับ งานโรงงานผม ตู้ควบคุมไฟฟ้า ก็คืองานเดินสายไฟครับ ของผมคือเข้างานแปดโมง แปดโมงครึ่ง เลิก เลิกห้าโมงสี่สิบห้าครับ เป็นหยังคือเลิกห้าโมงสี่สิบห้าครับ เพราะว่ามันสิมีพักเบรกช่วงบ่ายสามถึงบ่ายสามสิบห้า คือเขาพักเบรกเราสิบห้านาที เขาก็สิคิดไปเป็นเวลางานเรา ก็คือผมก็เลยต้องเลิก อ่า สิบเจ็ดโมงสี่สิบห้าครับผม ครับผม มีหยังสงสัยหรือว่า อ่า อยากสอบถามผมก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เด้อครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็คือแค่อยากมาบอกว่า คือมีคนถามผมว่าผมมาเฮ็ดงานผ่าน อ่า ผ่านองค์กรหรือว่าผ่านบริษัท อ่า รัฐบาลบ่ ก็คือผมอยากมาตอบแค่ว่าผมมาเฮ็ดงานผ่านบริษัท อ่า จัดหางานหรือบริษัทเอกชนครับ แต่ว่ามา อ่า โดยผ่านกรมแรงงานถูกต้องตามกฎหมายครับผม ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมคลิปนี้ครับผม จั่งใดก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลก์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ